โอเคครับผมสวัสดีทุกท่านฮะ
Got a bit of a problem. Some asshole got wind of what we were up to.
อันนี้ก็ มาถึง ภารกิจสุดท้ายนะ
Apparently killing a guy's closest associate puts a bit of a spotlight on him.
สำหรับ Heist Prison Break นะครับ ก็จะเป็น Finale นะครับ อันสุดท้ายแล้วเราจะไปช่วยเอ่
Anyway, now I'm told they put a price on the professor's head, so we gotta move.
อ เอ่อนักโทษจากแหกคุก นะ
Now, is that clear?
ไปช่วยนักโทษแหกคุกนะครับผม
Can we get going? All right? And remember, the professor's paying you, not me.
ตาม นี้ โอ เค
Not me at all.
สำหรับภารกิจนี้ต้องมีสี่คนนะ หน้าที่ก็จะมีทั้งหมดสี่หน้าที่นะครับ ก็คืออันแรกก็คือเอ่อปลอมตัวนักโทษคนหนึ่งแล้วก็คนคุมนักโทษหนึ่งคนนะสองคนเนี้ยจะเข้าไปในคุกนะครับ ก็คือเอ่อ prisoner กับ prison officer นะครับสองตัวเนี้ยจะขึ้นรถบัสเข้าไปในคุกนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะจะเป็นคนที่เอ่อ demolition เป็นคนที่คอยขับเฮลิคอปเตอร์คอยคุ้มกันเครื่องบินนะ เครื่องบินที่เราขโมยมาในภารกิจแรกนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็จะเป็น pilot นะ pilot ก็จะเป็นคนขับเครื่องบินพาพานักโทษที่เราช่วย แล้วก็ prisoner กับ prison officer หนีนะครับ คือสี่หน้าเออสามหน้าที่เนี้ยมันต้องมันต้องค่อนข้างที่จะมีทีมเวิร์กพอสมควรเหมือนกันนะ คือคนที่จะเล่นไม่ผ่านเนี่ยเพราะว่าทีมเวิร์กเขาจะไม่ค่อยดีครับเพราะเวลาเราออกจากคุกได้แล้วเนี่ยเครื่องบินต้องมารับทันทีนะ พอรับเครื่องบินเสร็จเราก็ต้องพาไปที่จุดหมายนะแล้วในขณะที่เฮลิคอปเตอร์เนี่ยต้องคอยคุ้มกันเราด้วยนะครับ โอเค ที่เหนื่อยนี่น่าจะเป็นคือจริงๆมันก็เหนื่อยทุกหน้าที่นะ เพราะว่าถ้าเข้าไปในคุกเนี่ยมันต้องยิงกับพวกแบบตำรวจพวกอะไรแบบเยอะมากๆนะ แล้วก็แบบตายโคตรยากนะ ส่วนไอ้พวกที่มันเป็นเอ่อ
Что ты говорил?
คนที่เป็น pilot เนี่ยหรือเป็นนักบินเนี่ยก็ต้องบินรอไง คือถ้านักโทษออกมาไม่ได้เนี่ย ก็ต้องบินไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ ก็อาจจะแบบถ้าออกมาไม่สักที หรือว่าเล่นหลายรอบไม่ผ่านสักทีก็อาจจะมีการตึงเครียดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเออเหมือนเป็นแนวทางนะ จะได้ดูกันเรารู้ว่าจะเล่นยังไงดีถึงจะแบบไม่เสียเวลานะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องตกลงกันก่อนนะ เพราะบางคนเนี่ยจะขับคอปเตอร์กับขับเครื่องบินเนี่ยจะขับกันไม่ค่อยเป็นนะ ส่วนมากนะครับจะขับกันไม่ค่อยเป็นนะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากนะ แต่ว่ามันอาจจะแบบยังไงอะสมมตินักโทษออกมาได้แล้วอย่างเงี้ยขับเครื่องบินไปแล้วเครื่องบินตกก็โดนเขาด่าอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ต้องตกลงกันก่อนนะว่าใครจะทำหน้าที่อะไรนะครับ จะประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวนี้ก็ต้องตกลงกับเขาก่อนนะว่าเขาจะเอายังไงกับชีวิตครับ ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะ โอเค ก็รอก่อน ไม่รู้ว่า ready หรือยังนะ เพราะว่าคนนี้รู้สึกคนนี้จะไม่ใช่คนไทยนะ ส่วนอีกสองคนนี่ไม่แน่ใจนะฮะ จะมีน้องเล็กซัสเนี่ยจะเป็นคนไทยคนหนึ่งนะ จะเข้าไปในคุกกับผมนะ ผมจะเป็น prisoner นะ จะเป็นนักโทษนะ เอ่อ ไม่รู้ว่าเขายังไงนะ ขับคอปเตอร์ได้หรือเปล่า ready แล้วนะ อันนี้คือใครเล่น Heist กับผมเนี่ย ภารกิจ final นี่ผมจะให้หมดเลยนะ ถ้าเกิดผมทำคลิปอะไรอย่างนี้นะฮะ คือใครที่แบบเออยังไง add ผมมาได้นะ เผื่อผมชวนเล่นจะได้มาเล่นกันนะครับผม เพราะเงินผมไม่ค่อยซีเรียสนะ เพราะเงินผมยังเหลือเยอะมากเลยนะ ก็เลยแบบไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะ ไม่รู้จะไปใช้อะไรนะ แต่อยากผ่านภารกิจเฉยๆนะ โอเค เรียบร้อยครับ ready นะ ผมว่าเป็น prisoner นะ ส่วนมาร์คเป็นคนขับคอปเตอร์ฮะ เอ่อ เล็กซัสนี่เป็น prison officer นะครับ ส่วนดากอนอะไรสักอย่างเนี่ยเป็น pilot เป็นคนขับเครื่องบินนะครับ สำหรับคนที่เป็น prisoner เนี่ย จะไม่มีปืนกลนะ จะมีแค่ปืนสั้นกระบอกเดียวนะครับ แล้วก็กระสุนค่อนข้างมีจำกัดนะครับ ส่วนคนที่เป็นคุมคุกเนี่ย คนที่เป็นผู้คุมเนี่ย จะให้ปืนได้หรือเปล่า ตรงนี้ไม่แน่ใจนะ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจเลย เอาเป็นว่าคิดซะว่ามันให้ปืนกันไม่ได้แล้วกัน ผมก็ใช้แค่ปืนสั้นแล้วก็ขโมยปืนจากพวกตำรวจเอาแล้วกันนะฮะ ตามนี้นะครับผม สำหรับหน้าที่ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยแล้วกันครับ <coughs> ของผมต้องไปกับผู้คุมนะ ต้องไปกับ officer นะ แล้วมาร์คมาทำไมครับ
Here we go.
มาร์คขึ้นมาทำไมครับ
Okay, you're splitting into two teams.
<laughs> จะรอดไหมเนี่ย
Transporter, officer, you're the ground team.
โอเค มาร์คก็
To start with, you'll collect our bus from the junkyard in Sandy Shores.
ไม่รู้มาร์คมันขึ้นมากับผมทำไมนะ เพราะว่ามันไปคนละที่กันอยู่ แล้วนะครับ
Demolitions, you're the perimeter team. You'll be hijacking the inbound Bolingbroke transport.
เอ่ อ
The pilot's going L S I A.
แล้วเล็ก ซัสก็ไปกับ อีกคนนึงก็แปลกๆนะครับ
And me?
เพราะว่ามัน
I'm gonna put up some smoke in a nice crowded public place.
มันคนละทีม กันนะฮะ
We've given everyone an A P pistol and a special carbine, so there's no fighting over who's the favorite.
โอเค ครับผมมาร์คก็ลงไปแล้วนะฮะส่วนคนนู้น ก็ ลงมาเหมือนกัน เอ้า ยังไงครับ ไม่ ไปนะครับ
Ground team, when you get to the bus, the officer's driving, the transporter's in the back playing inmate.
ต้องไปกับทีมของเรานะ โอเค เขาก็ขโมย รถไปนะฮะ <laughs> ลากมนุษย์
If the perimeter team do their job, you'll go in in place of the scheduled bus.
ป้าลงมานะ อ่าเราก็มุ่ง หน้าไปที่รถ บัสก่อนนะครับ
No one will know the difference.
ไปที่เก็บรถบัสตอน
This operation's burnt if you attract police attention, so keep your heads down.
ภารกิจ ที่สองก่อน นะครับ ตามนี้เลยตามแผนที่เลย
Got it? Okay, get to work.
นะครับเพื่อเอารถบัสเนี่ยแฝงตัวเข้าไปในคุกนะ โอเคครับ สามกิโลก็ไปเลยครับ ยาวๆโอเค เราก็ใกล้ถึงแล้วนะ ถึงรถบัสแล้วนะครับ ตรงเนี้ยบางคนเขาก็บอกว่าโยนปืนให้ได้นะ โยนปืนโยนกระสุนให้ได้ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับ เอาเป็นว่าเราจะขึ้นไปเลยแล้วกันนะ จะเล่นแบบเท่าที่มีนะครับผม <laughs> เล็กซัสก็บอกจะรอดไหมนะ เพราะว่ามาร์คนี่เขาแลแบบลวนๆนะครับ ไม่รู้ว่าเขายังไงนะ
You got the bus? All right. Take it to Bolingbroke and avoid attention.
โอเคครับผม ประจำตามจุด น่าจะโอเคนะ คิดว่า อ่า เราก็มุ่งหน้าไปที่สถานจองจำหรือเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะ ไปที่คุกแล้วกันนะฮะ โอเค ตรงนี้ officer เป็นคนขับนะ เราก็นั่งเฉยๆนะครับ ใครที่เป็น prisoner ก็นั่งเฉยๆนะ
You're coming up on Bolingbroke. Hold it together and they'll let you in. You've got clearance.
โอเคครับผมจะถึงแล้วนะครับ เรามีแค่ปืนนะครับ ปืนสั้น เอ พี Pistol นะครับ อันเดียวนะครับผม กระสุนมีแค่ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ นัดเท่านั้นเองนะครับ แล้วแต่ละตัวนี่มันตายยากมากนะในในคุกเนี่ย เพราะแต่ละคนนี่แบบใส่ ชุดแบบแต่งเต็มมามากเลย
Just one, huh? I thought the drug laws were keeping us full. Come on.
โอเค อ่า เข้าไปที่จุดเหลืองนะ เราก็สังเกตด้วยนะว่ามันมีคนประจำการตรงไหนบ้าง เราจะได้จำได้นะครับ จะมีตรงนู้นตัวหนึ่งข้างบน แล้วก็ตรงนี้สองตัวนะครับ
Okay, get to it.
โอเคครับผม เตรียมลงฮะภารกิจนี้จะค่อน
As long as they think you're an inmate and a guard, they shouldn't raise the alarm.
ข้างค่อนข้างสนุกนะแต่ว่าถ้าตายเยอะก็ค่อนข้างจะหัวร้อนนะ
I said shouldn't.
เพราะว่ามันเล่นเป็นทีมไงนะครับ ใครเข้ามาในคุกก็อาจจะมันหน่อยนะฮะ คนอยู่ข้างนอกก็รอไปฮะ โอเค อ่ะ อันนี้ก็ใส่ก่อนเลยฮะ นี้ผมก็ อ่า ตัวนู้น อ่า เก็บไปหมดแล้วนะ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ โอเค ตายชัวร์ ต้องยิงให้มันตายนะ ยิงให้ตายนะ โอเค ข้างบนมีอีกตัวนะ อ่า เดี๋ยวผมเก็บกระสุนก่อนนะ ต้องเก็บกระสุนก่อน เพราะจำเป็นนะ กระสุนไม่มีนี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ช่วยเพื่อนไม่ได้เลย ปืนกลก็มีแค่สามสิบนัดนะครับ โอเค จากนั้นให้ขึ้นบันไดทางนี้นะ ขึ้นทางด้านซ้ายเนี่ย คิดว่าน่าจะง่ายที่สุดนะ โอเคครับผม ขึ้นไปครับ พยายามอย่านำหน้า เพราะว่าปืนเราไม่ค่อยมีกระสุนนะ ให้ officer นำหน้าจะดีกว่านะครับ เราคอยยิง support คอย ช่วยอะไรอย่างนี้นะครับ
So much for that. The facility's on alert. You move for Rashkovsky.
อ่า โอเค ครับผม
Go west along the walkway, taking a left at the fork.
อ่ากระสุนก็ เริ่มมีนะ โอเค ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งพยายาม
We got a problem.
เล็งหัวนะ
Air traffic's red flagged plane and they're scrambling jets.
เพราะว่ามันตายค่อนข้างยาก นะ
Pilot, if they try to shoot you down, run evasive maneuvers.
อันนี้ข้างล่าง มันก็จะมีตัวพอสมควรนะ ดูตามแผนที่นะครับ ค่อยๆเก็บไปฮะ ไม่ต้องรีบครับผม เพราะถ้ารีบแบบเราจะตายนะครับ ค่อยๆรีบหามุมยิงดีๆฮะ พยายามเล็งสูงๆไว้ครับ เผื่อมันจะฟุกโดนหัวอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่ต้องยิงเยอะ นะ
Prison's in lockdown. There's only one path to Rashkovsky.
โอเค ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆเคลียร์ ไปครับ
Shit, you got noose on the way. Protect yourselves.
อ่า โอเค มีข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะฮะ อ่า
The asset is downstairs in the yard.
โอเค ปืนนี่ก็
Transporter, you're securing him.
รู้สึกเหมือนจะหมดแล้ว นะต้องใช้ปืนสั้นแล้วครับ
Officer, run interference.
โอเค ตรงนี้เคลียร์หมดแล้วนะ เดี๋ยวต้องวิ่งลงไปข้างล่าง โอ้ ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค ด้องไปแล้วนะครับ โอเค เคลียร์หมดแล้วนะฮะ หมดแล้วก็ลงไปเลยครับเวลายิงคู่กันเนี่ยพยายามแบบยังไงให้มันอยู่คนละจุดอะ ฝั่งตรงข้ามฝั่งคอมอะไรเงี้ยมันจะได้มันมันจะได้เล็งลำบากนะครับ เพราะมีตัวล่อมีตัวแอบยิงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็วิ่งเก็บกระสุนไปก่อนนะตรงนี้บอกเพื่อนไม่ต้องรีบก็ได้นะให้เราเก็บกระสุนไปก่อนนะครับ เนี่ยเราจะมีไอเนี่ยไอชาลอฟสกี้ มันจะหลบอยู่นะครับ แล้วก็บ่นๆอะไร
I thought they were sending professionals.
ของมัน
I collaborate and nearly get a shiv for the pleasure. Just give me gun.
โอเค ให้ปืนมันไปนี่มันก็ยิงไม่เคยโดนนะ
Eyes.
ไอเนี่ย
There are some screws I hope we run into. Let's go!
โอเคครับลุยกันต่อครับผม อ่า อันนี้เราก็ทีเนี้ยมันจะมาเยอะแล้วเห็นไหม <laughs> มาเป็นขโยงนะต้อง จังหวะเนี้ยสำคัญนะครับสำคัญมากนะเพราะว่า ในระหว่างที่พวกตำรวจอ่ะ มันกำลังวิ่งมาเราต้องรีบเราต้องรีบยิงมันก่อนนะคืออย่าให้มันหาที่กำบังนะครับ เนี่ยโอเคครับเก็บมันไปก่อน เออ หายไปไหนอีกตัวหนึ่งอันนี้ผมก็โดนอีกทีนี้สัตว์เอ้ยสัตว์สับหัวแม่ง อ้าว ดองเลยนะครับ ยังดีนะเนี่ยที่เล่นแบบ normal ยังตายได้ทีหนึ่งนะแต่คราวนี้ตายไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าตายอีกทีนี่ต้องเริ่มใหม่นะ คือถ้าคนในคุกตายบ่อยเนี่ยคนข้างนอกนี่เครียดนะเพราะว่าแบบมันก็ต้องบ่นใช่ไหมทำไมมึงเล่นกันไม่ผ่านนาทีวะอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะงั้นพยายาม save มาเล่นแบบเมื่อกี้ไม่ดีนะ โอเคค่อยๆเก็บนะฮะ อ่าทีนี้แนวหน้าก็เหลือน้อยแล้วนะเหลือแค่สองตัวทางขวามือนะครับ โอเค ถ้าเหลือสองตัวน่าจะวิ่งไปได้นะโอเคครับผมเหลืออีกตัวหนึ่งฮะ เอ่ออีกตัวนึงก็ด้องไปแล้วนะอีกตัวไกลนะบุกต่อครับผม โอเคหาที่บังก่อนนะเราก็เก็บกระสุนไปด้วยนะระหว่างที่พวกนั้นตายเราเก็บกระสุนไปด้วยนะ เอ่อ ไม่เห็นแล้วนะฮะตรงนี้ได้เคลียร์แล้วนะครับ เราก็จะมีในซอกนะอยู่ในซอกเราก็วิ่งอ้อมไปนะ เข้าไปประชิดตัวเลยนะครับ โอเคเก็บไปหนึ่งแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งอ่าตรงนี้ครับ อ่าเรียบร้อยครับผม อ่าอันต่อไปครับ มีข้างบนตัวหนึ่งนะ เคลียร์ข้างบนก่อนนะถ้าเจอตัวข้างบนต้องเคลียร์ข้างบนก่อน ตรงนี้นี่ต้องค่อยๆออกนะค่อยๆดูนะครับเพราะว่ามันกระสุนค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อยๆเคลียร์ไปนะคอยยิง support ไปนะไม่ต้องนำหน้านะ เพราะกระสุนเราไม่ค่อยมีนะครับ โอเคเขาวิ่งไปแล้วเราก็ยืนคุมต่อก่อนครับพอเขาถึงปุ๊บเนี่ย พอเขาเริ่มยิงเนี่ย เดี๋ยวเราก็หาจังหวะวิ่งตามไปนะตามไปอยู่อีกจุดนึงอีกคันหนึ่งนะครับ โอเคครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะเพราะว่าเขาเล็งอยู่ฝั่งฝั่งผู้คุมไงเราก็สบายนะครับไม่มีคนเล็งเรานะค่อยๆไปนะ เหลืออีกสองตัวนะ ตรงนี้จุดนี้เหลืออีกสองตัวนะ ระหว่างที่คนขับเครื่องบินก็ต้องแบบคอยคอยหนีเครื่องบินที่มาตามล่าเราอ่ะ ซึ่งคนขับคอปเตอร์เนี่ยจะต้องคอยยิงจรวดช่วยนะ ไม่งั้นเครื่องบินโดนยิงตกเนี่ย เราก็แย่นะครับ อ้าวค้างครับผม
Let's go!
เออเป็นไรวะ โอเคค้างนะครับ
Remember, a scratch on Rashkovsky is a scratch off your paychecks.
อ่ามาละ อื ม
And the quicker you get him out, the more you're paid.
โอเคค่อยๆไปนะตรงเนี้ย เพราะว่ามันไม่มี มันไม่ค่อยมีที่กำบังนะ ต้องค่อยๆไปนะครับ ถ้าโดนยิงเยอะต้องถอยออกมาก่อนนะ อืม อ่า ตัวนี้นะครับ เจอที่หลบต้องหลบดูเชิงก่อนนะ เพราะฝั่งนู้นมันจะไม่ค่อยกล้าผีผามเท่าไหร่นะ ฝั่งตำรวจมันจะไม่ค่อยแบบกล้าเข้าเท่าไหร่ โอเค ตรงไหนอีก มีข้างบนนะ ข้างบนตัวหนึ่ง ตายหรือยังไม่รู้นะครับ โอเคครับผม เคลียร์ไปอีกตัวนะ สังเกตถ้าเกิดว่าตำรวจมันตาย มันจะมีแบบยังไงอะ เป็นภาพเหมือนเป็นแฟลชสีขาวๆนะ ถ้าฝั่งนั้นมันตายนะ เหลืออีกตัวเดียวนะ จะรอดแล้ว จะออกจากคุกได้แล้วนะ ตายยังเนี่ย ยังไม่ตายนะครับ โอเค อีกนิดเดียวครับ อีกเวฟหนึ่งฮะ อ่า โอเคครับผม ตายยังวะ ยังนะครับ โอเค เหลืออีกสามตัวนะ อีกสามตัวเท่านั้น ระหว่างที่มันล้มเนี่ยต้องย้ำให้มันตายเลยนะ ตายยากมากอะครับ ไม่ต้องไปกลัวเปลืองกระสุนนะ เอาให้มันตายเป็นจบนะครับ โอเค เหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะ หมดแล้วครับ เคลียร์หมดแล้วนะ ทีนี้เราก็วิ่งไปเลยฮะ โอเค เฮ้ย แต่ทำไมไอ้นั่นไม่ตามมาครับ ลาสคอกกี้นะ ชื่อนะครับ จำชื่อผิด
Way you came in. Let's go.
มันไม่ยอมวิ่งตามมานะครับ สงสัยต้องยังไงอะ ต้อง ต้องตาม ต้องตามมันมาด้วยนะ นะครับ เพราะมันไม่ยอมวิ่งมานะ ไม่รู้ทำไมนะครับ เราก็โดนยิงอยู่นะ เอาไงวะเนี่ย เดี๋ยวกลับไปตามก่อนแล้วกันนะ นอกจากไม่ช่วยยิงแล้วยังไม่โผล่มาอีกนะ ไม่รู้ว่ากลัวอะไรนะครับ ตามมาตามมา เร็วๆ เอ้า ล้มอีก <laughs> เร็ว ไม่ยอมมาทีนะโอเควิ่งมาแล้วฮะ เสียเวลาไปอีกนะครับจังหวะนี้ต้องคุยนะต้องคุยกับคนขับเครื่องบินนะว่าเออเราจะออกจากคุกแล้วให้เตรียมจอดนะครับไม่งั้นจะไม่ทันนะ โอเคเนี่ยเครื่องบินมันจะอยู่ตรง มันจะอยู่ตรงไหนมันออกไปมันต้องวิ่งไปทางซ้ายนิดนึงนะครับ เนี่ยเครื่องบินเราต้องแบบต้องคุยนะไม่งั้นเราไปรอสนามบินแล้วแบบเครื่องบินไม่มาเราก็ด้องได้นะเพราะตำรวจมันเยอะ ห้าดาวแล้วนะ โอเค อันนี้ก็ต้องคอยยิงเคลียร์ตำรวจนะ โอเคครับผม
Pilot, they have the asset. Coordinate with the ground team, choose a place to land, and pull them out of there.
โอเคครับวิ่งไปตามทางก่อนนะครับ รู้สึกสนามบินจะอยู่ทางซ้ายใช่ไหม น่าอยู่ทางซ้ายนะ มีคอปเตอร์สองอันนะครับผม
Choose
คอปเตอร์ร่วงหมดแล้วฮะแสดงว่าฝั่งเราทำงานได้ดีนะยิงคอปเตอร์ร่วงได้นะครับ เนี่ยคนขับคนขับคอปเตอร์มีหน้าที่คุ้มกันนะคุ้มกันบนพื้นก็ได้นะคุ้มกันบนอากาศก็ได้นะครับ สำคัญนะคนขับเฮลิคอปเตอร์สำคัญมากนะครับ ต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กนะครับสำหรับภารกิจอันสุดท้ายอันนี้นะ
Pilot, ground team, you need to coordinate and get Rashkovsky airborne ASAP.
โอเคผมเราก็วิ่งตรงหน้าไปสนามบินเลยนะตรงไปสนามบินอย่างเดียวเลย นะครับ โอเครู้สึกคอปเตอร์จะอยู่บนหัวเรานะไม่รู้ของฝั่งใครเหมือนกันนะอาจจะเป็นของฝั่งเขานะเห็นมันกระพริบกระพริบนะ อ่าถึงสนามบินแล้วนะตรงนี้เครื่องบินก็กำลังมานะครับเครื่องบินกำลังมาอ้าวเครื่องบินลงมาแล้วเกือบโดนหัวนะครับ โอเคลงแล้วนะลงจอดลงจอดได้แบบไอ้นี่มากนะแบบตีโค้งแล้วลงได้นะครับ โอเคผมทีนี้ก็ลงไปเลยนะลงไปขึ้นเครื่องบินเลยครับ อ่า อันนี้คอปเตอร์ก็ยิงสนับสนุนเราอยู่นะ คอปเตอร์ก็ต้องห้ามตายเหมือนกันนะโอเคขึ้นหมดแล้วเราก็บินเลยฮะ บินไปเลยนะครับ โอเค บินแล้วพอบินปุ๊บ
Okay, get the
เนี่ยจะเริ่มสบายแล้ว
Demolitions, keep with them.
ถ้าผ่านตรงนี้ไป ได้นี่ก็สบายแล้ว
When the rest of the crew bails, you'll be picking them up.
นะครับ
You need to evade the authorities before you bail out of there.
นี่ทีมเวิร์คค่อน ข้างดีนะจะมีจะ
Let evasive maneuvers get clear, then head toward the drop zone.
มีแค่ผมเนี่ยที่พลาดตายไปทีเดียวนะคนอื่นไม่พลาดเลยนะ ครับ
This all goes to plan, you rendezvous on the beach in the Palomino Highlands.
ถือว่าโชค ดีนะที่ได้ทีมแบบนี้นะ
And remember, Rashkovsky's paying you to get him out.
โอเค จากนั้นเราก็ต้องขับไปที่ จุด drop off นะครับ
I'm just a friendly stranger you know very little about.
<laughs> โอเคครับผม เรียบร้อยนะไม่ไม่ต้องเริ่มใหม่สักครั้งเลยนะ ส่วนคอปเตอร์ก็ต้องพยายามหนีตำรวจให้ได้นะครับไปเจอกันที่จุดเอ่อบริเวณชายหาดนะครับ โอเคก็บอกให้ mark นะหนีตำรวจนะ mark นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะตอนแรกนึกว่าจะไปไม่รอดนะครับ น่าจะไม่มีอะไรนะ ระหว่างนี้ก็เหมือนเดิมครับ อย่าตาย อย่าเจอตำรวจนะครับ ประมาณนี้ พยายามขับ เนี่ย พยายามขับหนีให้ได้นะ ส่วนคอปเตอร์จะตามมาทีหลังอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันจะช้ากว่านะครับ แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะ โอเค ภารกิจนี้จะแบ่งเงินได้แล้วแต่นะ แล้วแต่คนตั้งห้องนะ แล้วแต่คนตั้งห้องว่าจะแบ่งเงินให้กี่เปอร์เซ็นต์นะ สำหรับใครที่เล่นกับผมเนี่ย ถ้าเกิดผมไม่ซีเรียสอะไร ผมกำลังทำคลิปเนี่ย แบบอยากหาคนมาทำทีมอะไรอย่างเงี้ย ผมจะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเงินนะ ก็จะให้เยอะสุดไปเลยนะครับ อ่า ใกล้ถึงหาดแล้วครับ ถึงหาดเราก็จะกระโดดลงกันนะฮะ โอเค ถึงแล้วครับ อ้าว ทำไมไม่ลงฮะ กด F ก็ไม่ได้นะ กดกระโดดลงเองก็ไม่ได้นะฮะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ ตำรวจก็ไม่ได้ตามมานะ drop zone ก็วิ่งถึงแล้วนะ อืม งงเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันถึงแล้วนะเนี่ย ยังไง ผ่านไปผ่านมานะ <laughs> ไม่รู้ยังไงนะ สงสัยต้องสูงสูงกว่านี้หรือเปล่า อืม นี่ก็วนมาหลายรอบแล้วนะเนี่ย รอบที่สาม รอบที่สี่นะครับ ยังไม่เห็นกระโดดลงนะครับ <laughs> เริ่มงงกันแล้วว่าเอาไงดี นี่มันก็ผ่านหมดแล้วนะ ถ้าไม่ผ่านตรงนี้นี่โคตรเซ็งเลยนะเนี่ย พอทำอะไรมาแบบ timing อะไรนี่แบบโอเคหมดเลยนะฮะ อืม ลองบินเตี้ยๆดูไหม เตี้ยไปเปล่าวะ เอ้ย ชนเปล่า ไม่ชนนะ เตี้ยๆก็ไม่ได้อยู่ดีนะ ทำไมวะ อืม อ๋อ สงสัยต้องบินไปที่จุดนะครับ จุดเหลืองๆนะ คิดว่านะ อาจจะต้องขึ้นไปสูงๆกว่านี้หรือเปล่า นะครับ เพราะว่าเนี่ยไม่ผ่านนาทีอ่ะ แบบกดกระโดดลงก็ไม่ได้นะ กดอะไรไม่ได้นะครับ อืม มันก็ถึง drop zone แล้วนะ อืม ทำไงดี <laughs> เริ่มงงแล้วฮะ เริ่มงงแล้ว <laughs> เอ่อ fly ก็ fly อยู่นะ มันก็บินอยู่นะ ใช่ฮะ ให้ ให้ไปที่ drop zone นะ อืม มันก็ถูกแล้วนะ drop zone ก็ถูกแล้วนะฮะ เอ่อ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะ อืม สงสัยต้องบินให้มันสูงขึ้นไปหรือเปล่า อาจจะแบบระดับความสูงยังไม่พอ อ๋อ นั่นไง เจอแล้วนะ ตะกี้แวบๆนะครับ ข้างบนอ่ะ เหมือนเจอข้างบนแวบๆนะ เป็นจุดสีเหลืองๆนะ เออ หายไปไหนแล้ววะ นั่นนะครับ จะเป็นจุดเหลืองๆนะครับ รู้สึกจะต้องบินให้เป็น ให้ ให้ไปโดนจุดเหลืองๆนะ ประมาณนั้นนะ โอเคครับ ก็บินขึ้นไปเลยแล้วกัน อ่า นั่นนะครับ มันจะมีจุดเหลืองๆนิดนึงนะ เพราะไม่งั้นมันจะกระโดดร่มไม่ได้ใช่ไหม คือมันต้องกระโดดร่มลงมาใช่ไหม โอเค ถึงแล้วนะครับ สำหรับไอ้นักโทษมันก็จะขับเครื่องบินไปเองนะฮะ ส่วนเราก็กระโดดลงนะ จบภารกิจนะฮะ อ่า กระโดดลงนะครับ ทีนี้ร่มชูชีพกดอะไรครับ
I should say, I've been impressed by your professionalism.
กด รายการครับ
Now, I'm not gonna go into it, but Rashkovsky's part of something bigger.
โอเคไอ้นั่นก็ไม่รู้นะว่ากด อะไรนะฮะ
Way bigger. I need to make a few more inquiries, and we'll be ready to go on a job that requires your particular skill set.
<laughs> ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ลองกด มั่วๆดูแล้วกันนะครับ
Don't retire on me just yet.
โอเคครับผมกดกด อ๋อ กดยิงนะครับ กดยิงธรรมดานะครับผม กดคลิกเลฟนะ โอเคครับผม อ่า บังคับทิศทางได้นะ พยายามให้มันตกตรงหาดนะครับ โอเค น่าจะโอเคแล้วแหละ คอปเตอร์ก็จอดลงเป็นที่เรียบร้อยนะ จอดลงรอรับเราใช่ไหม อุ้ย เชี่ยจมน้ำไหมเนี่ย ไม่จมนะครับ ว่ายน้ำก็ยังว่ายไม่เป็นนะ อ่า โอเคครับผม ขึ้นบกได้แล้ว รอดแล้ว เดี๋ยวก็รอทีมมานะ อีกสองคนนะ อีกสองคน ไปอยู่ตรงไหนกัน สบายนะฮะ รับเงินแล้วครับผม รอบเดียวผ่านเลยนะ โอเค อีกคนนึงอยู่ไหน ว่ายน้ำมาแล้วนะครับ ถึงแล้วนะ อ่า เสร็จแล้วก็ขึ้นคอปเตอร์ไปเลยครับ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย โอเคผมเรียบร้อยฮะ ของผมท่านั่งจะเท่สุดนะ อ่าแล้วก็กลับไปยังเมืองฮะ ขับไปเลย ไกลนิดนึงนะครับ ก็ผ่านแล้วนะครับสำหรับ Mission Prison Break นะ Heist Prison Break อันที่สองนะเป็นอันที่สองนะครับอันแรกนี่ผมยังไม่ได้ทำเพราะว่ามันจะค่อนข้างง่ายนะ เดี๋ยวก็ จะไปลุยอันที่สามกันต่อแล้วเดี๋ยวจะเอาคลิปมาลงนะเป็นแนวทางสำหรับคนที่ยังเล่นไม่ผ่านนะใครผ่านแล้วก็ชวนผมไปเล่นได้นะครับ <laughs> ผมจะได้ผ่านง่ายๆหน่อยนะฮะ โอเค ผ่านแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม Heist Prison Break ก็จบเท่านี้ครับเดี๋ยวไงติดตามชมกันต่อคลิปหน้าฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ